อู้ย มีร่องปลาแข้งมึงดู เครื่องไส้เลยครับมึงดู ปืดปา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 ดปูดปีด ปาดย่างหมานเลยพี่น้องเครื่องไส้อาญะพุ่นนะ โอ้ยบุรุษแล้วครับ3 โลอยู่นี่2 โลกลัวครับ เดี๋ยวเท ใบแห้งบ่ได้ มีแตะมีดครับ พูดอ่ะ เฮ้ยหมานแล้วหมานแล้ว เกือบเต็มถัง หมานคือกันหมานคือกันแต่ว่าบ่ปานไหนครับ มาหอดเงี้ยนแล้วเดี๋ยวเทใส่เอากะละมังอันน้อยนี่แหม่
น้อย
พี่น้อง
โอ้ยเสียงมันก็บ่ไปยกน้ำมันเนาะ
จ้า
ยกจังไดปลาไส้เด้นี่
ที่
นี่ครับเทแล้วเทแล้ว สวัสดีครับต่อไปเขียวเตี้ยทั้งนุ่ม3ทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับเช้านี้กับมาผมมาพอครับ3ทิดอยู่บ้านนี่ครับ ครับ3ทิดกับเพิ่งออกการออกงานมาพี่น้องไปบ่เว้าไรอย่างกันทางสิพาพี่น้องออกไปทงไฮทงหน้าผมครับไปเบิ้งไส้เบิ้งหลอบเนาะครับ ไปพาไปเบิ้งบรรยากาศ รอบๆหมู่บ้านซะก่อน ครับเมื่อวานช่วงแรกๆฝนก็ได้ตกลงมาอีกครับตกแห้งน้ำครับเมื่อวานช่วง6 โมงนะครับ6 โมงไปฮอดทุ่มครับฝนตกบักแห้งเมื่อวาน ไปเดี๋ยวเอา เดี๋ยวใส่ปลาถังเฮียนเงี้ยนางก่อน ไปพี่น้อง ได้แนวใส่แล้ว มื้อนี้มีแดดครับมื้อนี้มีแดดเช้านี้มีแดด ช่วงแรงๆเมื่อวานนี่ตกแห้งอีหลีครับฝน ตกแห้งตกโดดน้ำตกสองจังหวะครับสองช่วง ส่ง6 โมงตกลงมากับประมาณจัก20เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับแล้วก็ หยุดแล้วก็พักช่วงหนึ่งประมาณอีกจัก10 นาทีตกลงมาอีกครับตกแห้งคือกัน ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5ครับ วันจันทร์ที่ 5นะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2567 แล้วครับ มื้อนี้มีแดดพี่น้อง มีแดดแล้ว หลังจากบ่เห็นแดดมาหลายมื้อ นี่ครับบรรยากาศทุ่งมอง ตอนนี้ไปสถานที่ก่อสร้าง เฮาสิไปทางพี้ครับ น้ำลงมาแฮงครับ มวลน้ำลงมาแฮงแล้ว เพราะว่าฝนตกมันสะสมมา ก็จะขึ้นว่านนี่ครับ นี่ข้ามนี่ครับ ข้ามฝายไป พี่น้องน้ำ อันนี้ก้นฝายครับ ทั้งพี้หน้าฝาย เอาแป้นออกแล้วครับ ระบายออกแล้ว กะสั้นบ่ได้ เนี่ย สามทิดก็ลืมเอาบักจกบักเสียมมานำ เดี๋ยวสิได้ออกมาใหม่อยู่ดอกครับ พาพี่น้องมายามไซยามรอบก่อน แล้วก็สิเข้าไปกินข้าวงายบ่ายข้าวเช้าซะก่อน จั่งสิออกมาใหม่ สิออกมาตัดหญ้าอยู่ครับ โอ้ ขี่รถมอไซค์กับขี่รถเครื่อง ภาพสิสั่นนี่เด้อพี่น้อง นี่หม่องก่อสร้างน้ำก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆครับ เบิ่งดู ไป ไปบ่แว่ละ เฝ้า ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบัดนี้ ฝนตกลงมาก็มีแดดอ่ำๆขึ้นครับ โอ้ น้ำมันลวดมาเลยพี่น้อง มึงดู อันยามมันลงมามึงเนี่ย นี่ครับ ท่วมถนนแล้ว น้ำลงมาแต่ข้างบนครับ น้ำเหนือ โอ้ ปลาซิวน้อยแล่นครับ พุ่นนะ โอ้ โอ้ น้ำมันกะลดกะทะลักออกมาจากลำห้วยครับ กะลดออกมานำไฮ่นำนา เอาพี่น้องจั่งไปพ้อกันอยู่พุ้นครับ อยู่หม่องเฮายามไซเลย มันค่อนข้างสิ ขับรถเครื่องลำบากเนาะครับ โอ้ น้ำลงมาแฮงหลายพี่น้อง สามทิดตกน้ำเลยเมื่อกี้นี่ เพราะว่าไปน้ำมันระบายหม่องนี้บ่ทันครับ เลยไปเอาอีหยังที่มันกีดขวางทางน้ำออก เลยมื่นครับ เปียกม่อนยอดเลย ดูหนูครับ น้ำลงมา ลงมาแฮงอีหลี ทางพุ้นแฮงๆครับ ทางของเพิ่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องยามไซนี่ครับ เอามาใส่ไว้เมื่อวานนี้มื้อแลงใส่ไง แต่ว่ามันฟูขึ้นแล้วครับพุ้นน่ะ เมื่อวานน้ำบ่แฮงปานนี้เลยครับ มันพัดไปแล้วหุ่นเดียวที่ภาพพี่น้องยามเลยครับ เปียกเบิดเลย3ทิศก็ได้ ไปเบิ้งน้ำกัน โอ้ยน้ำท่วมหมดพี่น้อง ใส่ไง โอ้ มันอยู่แต่ว่าป่าใต้หมดครับ มันพี่น้องคุณนะน้ำมันแห้งครับ เดี๋ยวล่างก่อนเดี๋ยวเทให้เบิ้ง มาเดี๋ยวเทให้พี่น้องเขาเบิ้ง ใส่ไงใส่ไง พี่สาวสั่งมาให้ครับนี่ โอ้ยน้ำทาง อย่างเงี้ยนางเรียกครับ น้ำมันแห้ง มันจุว่าพัดลงไปหุ่นครับ เมื่อวานตอนเต้นเวียนนั่น บ่ท่านได้นี่เลยครับ บ่ท่านได้แห้งไปเลยโอ้ปรากฏก็มีพี่น้องคนน่ะ เห็นบ่ ปรากฏไง นี่ครับ ตัวถือไม้กับท่านตายยังสิครับป่าอีไทยงามๆเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ้งอีกสองหลัง เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน ไปตากไว้นี่สักก้อนเดี๋ยวออกมาอัน เข้ามาตัดหญ้าจัง มาเก็บมาเมียนกันครับมันสิตัดได้บ่นี่น้ำมันแห้ง ไปเบิ้งอีกหลังครับ นี่หมานอยู่ครับหมานอยู่หลังนี่ก็ได้ ป่ามันแห้งตายน้ำมันแห้งครับมันทางป่า น้ำห้วยน้ำกระดันเขามาเด้พี่น้อง มึงดูล้นสาทามทิศแล้ว เปียกมอดยอดมือน้ำครับ ใครอยู่บ่ได้ ค่ายกระเป๋าถือโทรศัพท์ลงไปน้ำครับมันมืน นี่น้ำคุณ น้ำท่วมมองยกสะดุ้งแล้ว ต้องมายกพี่แล้วครับพี่จ้ะ เนี่ย เพราะว่าทิศลาแกอัดฝายไว้เนาะครับ มันหล่น ไปเบื้องหลังนี่ก่อน หลังนี่ก็สิบอด น้ำทางน้ำ ตีปลาตายมาด้วยกันติมันติถือบ่ น้ำมันหล่นกันแท้ปลามันกระโดดขวมกันแท้เลยครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาครับเดี๋ยวเบิ่งกันเลย น้ำมันแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องป่าแห้งมึงดู เครื่องไส้เลยครับมึงดู ปืดปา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 ดปูดปีด อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวที่เท่พี่น้องเขาเบิ้ง ปาดย่างหมานเลยพี่น้องเครื่องไส้อาญะคุณนะ โอ้ยบุรุษแล้วครับ3 โลอยู่นี่2 โลกลัวครับ เดี๋ยวเท่ ใบแห้งบ่ได้ มีแตะมีดครับ พูดอ่ะ เฮ้ยหมานแล้วหมานแล้ว เกือบเต็มถัง อยู่นี่ดีครับน้ำบ่แห้งปานนั้นบ่ตายตัวตายก็ตายแต่ว่าตายหน่อยครับส่วนหน่อย เอ้ยหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ไปอีกบ่นี่ ปลาอันนี้มันขึ้นยามเมื่อคืนนี่ครับ เมืองรูปพี่น้อง คุณครับ เครื่องถังเลยครับนี่ เกือบเต็ม มาแล้วมาแล้ว ง่าแตกเลยครับ ง่าแตกเลยพี่น้องน้ำมันแห้งมันทาง เอาครับหลังนี้เรียบร้อยแล้วเอาขึ้นไว้สักก้อนเดี๋ยวตอนเข้ามา ตัดหญ้าเขาออกเขาเสียวมาอีกทีนึงอยู่ครับ จากมาเบิ่งกันว่าเสียวลงอีกบ่ตอนนี้ปล่อยให้น้ำเขาระบายไปดีๆก่อน นี่ครับพี่น้องเกือบเต็มถังมึงดูนี่ตะปากกระแง่งล้วนๆใส่หลังนี่ อุ้ยมานแล้วครับมานแล้วไปเบิ่งอีกหลังนึงยังอีกหลังนึงอยุดทึ่งพุ่นครับ ไปครับไปเบิ่งอีกหลังนึง ยังหลังอยู่นี่ครับ มัน คือสีบ่ปานใดดอกหลังนี่เพราะว่า มันอยู่ ถัดจากหลังเมื่อกี้นี่ครับป่ามันก็ต้องผ่านต้อง กายหลังนั้นมาก่อน เบิ่งมามันสิมีบ่ครับหลังนี้ไป น้ำก็ไหลพี่น้องระบายบ่ทัน เดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำเราจังค่อยสิออกมา เบิ่งน้ำเบิ่งหยังไหมครับ เสียวป่าไปไว้ก่อน โอ้ยมึงดูน้ำท่วมเขา3 ทิศเลย นี่ครับยามมากกับมากคักน้ำ ยามบ่มีกับบ่มียามบ่มีกับแรง คันตกก็ตกคักครับฝนปีนี้ แต่ว่าตกดีตกงามดีพี่น้อง แบบฟ้าห้องฟ้ารุ่งบ่ใครมีครับ นี่ครับฮอดแล้ว เอาเดี๋ยวที่พาพี่น้องยามเลย ไปเบิ่งน้ำกัน มีอังบ่อลังนี่ เปลี่ยนเบาๆพี่น้อง หมานคือกันหมานคือกันแต่ว่าบ่ปานไหนครับ จากโลนี่ละนี่ หมานเราพี่น้องหมานอีกแล้ว เดี๋ยวที่ให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน มัน เต็มมันล้นคู่ครับนี่มันถิดเต้นออกแล้ว อ่ะ มาเดี๋ยวที่ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง หมานหมานหมาน เศร้านี่หมาน มีหอดงู โอ้ ตายครับ หอยเก็บออก เนี่ยมันสิบ่เตียนออกจากทางพี่น้อง ไปครับมันสิล้นทางแล้วเดี๋ยวมันสิเต้นออกก่อนเฮาจังไปสรุปผลงานกันไปเทให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง อยู่ผลครับอยู่ในบ้านอยู่เฮียนยายนางผลเนาะครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านก่อน เฝ้าไปครับปามที่ตายก่อน มาหอดเฮียนแล้วเดี๋ยวเทใส่เอากะละมังกันน้อยนี่แหม
น้อยน้อย
พี่น้อง
โอ้ยเตมึงก็บ่ไปยกน้ำมันเนาะ
จ้า
ยกจังได๋ปลาไส้เด้นี่
เต้
นี่ครับเทแล้วเทแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันซุ่มข้างลุ่มนี่มันน้ำมันทังครับน้ำทังแห้ง
เสียน้ำ
เลือกซุ่มมันตายก่อน
เลือกซุ่มตายใส่มันเหม็นแล้วมันเหม็นแล้วซุ่มมัน
ซุ่มไส้น้อยนี่ก็ตายเด้
ปลาไส้เก่ง
หลัง
ปลากระด้วง
ปลากดปลากระแยง
มันเหม็นแล้วมันด่าง
มันบ่ทันเหม็นแห้งดอกน้ำมันทังมันคือ
ซุ่มฟูออกก่อนซุ่มฟูออกก่อน
ยกสะดุ้งในสาพญาเต่าก็มีแต่ปลานี่แม่
ปลากระแยงเนี่ย
เออปลากระแยงน้อยมันออกมาหั่นแม่
ไส้น้อยมีแต่ปลากระแยงอย่างเดียวเลย อันนี้มันไส้ใหญ่ซุ่มปลาซุ่มมันตาย
ปลาไส้ใหญ่มันเหมือนติเตง
บ่ไส้ใหญ่มันถือแต่ปลาซุ่มมันตายน้ำมันแห้ง
บ่แม่นไส้ใหญ่จะเตงซื้อมาหั่นติซั่นน่ะ
มันทันได้ตาย
เนี่ยเอา
ใส่ถุงมือนี่แม่ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือ
เอาเลือกก่อน
กันบ่กันนั่นติ
มันฉีดบาดเดียว
ให้เพิ่นแยกเพิ่นคัดออกก่อนครับ
ปลาอ้อนถุงมืออันบักทุเรียน
ข้าวหอมสิเอาไปยังหมกหอยคือหยังอีปูน้อย
อีปูน้อยสิไปปล่อยหน้าโคก
ปาดปาดมันอืดตลอด
โอ้ยมันบ่มีแม่
เอาคัดแยกเรียบร้อยแล้วครับ
เจ้าอย่าเทถิ่มหน้าหมู่รุ่นได้ยินบ่ เจ้ามาถิ่มหน้าหมู่รุ่นก็มาเขาไปปล่อยนะ
ปลากระแยงปลากดครับ เดี๋ยวให้ยายนางคัดแยก เก็บไว้กิน ปันพี่ปันน้องไปกินครับ
เออว่าไปอีปูน้อยก็มีหอมสิไปปล่อยไว้
ปูน้อยยายหอมเลือกเอาสิไปปล่อยหน้าโคกคนอึดอีปูอยู่สิเอามาให้ดอก
เออมาก็ไปปล่อยได้บ่รุ่น
ปลากระแยงมันไข่ออกหมดแล้วครับไข่ออกตั้งแต่เกี่ยวหันละ
คืออีปูน่ะอันนั้นมาอี
ไปไปสามสิบดี
นั่นมันจะมีแตะคนนี้
ขอตัวขออนุญาตไป
ย่างอยู่แต่
เขี่ยไก่เขี่ยกาก่อนครับกะเสียวบรรยากาศพาพี่พาน้องเข้าไปยามไส้ยามรอบน้ำหน้าเขาครับน้ำหลากน้ำมากไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ ครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังไงจังค่อยชมค่อยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ